ออกกำลังกายที่บ้านแบบไม่มีอุปกรณ์สามารถเพิ่มกล้ามได้ไหม มีน้องคนไหนเคยอ่านบทความพี่ปะอยากพัฒนากล้ามเนื้อต้องเพิ่มความท้าทาย ถ้าใครยังไม่ได้อ่านดูคลิปนี้จบไปหาอ่านกันนะครับ จะได้เข้าใจคลิปนี้มากขึ้น เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายแบบไหน เล่นเวทแบบไหน มันจะมีพื้นฐานที่คุณควรต้องทำให้ได้ก่อน เป็นท่าพื้นฐาน basic 3 ท่า pull up ได้หรือยัง squat push up ได้หรือยังท่า basic เหล่านี้เล่นที่บ้านได้และสามารถเพิ่มกล้ามได้ แต่จะเพิ่มกล้ามได้ต้องรู้จัก 2 คำนี้ 1. Mind Muscle Connection 2. Progressive Overload ไม่ต้องงงนะครับ Mind Muscle Connection คือการจดจ่อกับการเกร็งกล้ามเนื้อ Progressive Overload คือการเพิ่มความท้าทายขึ้นอย่างเป็นระบบ สรุปให้สั้นๆ และเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ น้องๆ สามารถเพิ่มกล้ามได้จากการเล่นท่า basic ที่บ้านแบบไม่มีอุปกรณ์ ดูอย่างพี่เป็น case study ก็ได้นะครับ เล่นแบบไม่มีอุปกรณ์ ถ้าใครสนใจ 2 ศัพท์ที่พี่ให้มาเมื่อกี้นะครับ Mind Muscle กับ Progressive Overload สามารถหาอ่านบทความของพี่ได้ พี่ได้เขียนเรื่องนี้อย่างเข้าใจง่ายไว้แล้วใน Blockdit แล้วก็ Facebook สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เนื้อหาส่วนหนึ่งนำมาจากสถาบัน FJ Academy ดูแล้วถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ การที่น้องๆกดไลค์เนี่ย YouTube กับ Facebook มันจะรู้ว่าคลิปเนี้ยมันไม่กาก แล้วมันก็จะส่งไปให้เพื่อนๆเราดูสำคัญกว่าสิ่งใดดูแล้วอย่าลืมนำไปทำตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ